พูดถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ฮะนั่นก็คือหนุ่มมิกค์ทองระย้านั่นเอง
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเจอพระเอกหนุ่มคนนี้มาเขาไปงานดิสนีย์เกี่ยวเรื่องของเอ่อเด็กๆเนี่ยตัวการ์ตูนดิสตงดิสนีย์แต่ทีนี้แหละต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเพื่อนสนิทของเขานะฮะอย่างคนหนึงก็คือหนุ่มพอร์ชศรัณย์อ่าที่ประกาศว่าเอ้ยนี่มี
อา ๆ ๆ อุ๊ย ค่ะ อุ๊ย อาๆ ๆ อือๆๆเออ ยังไง อื
ลูกชายน้องโฮปส์นั่นเอง
ม เอ๊ยน่ารักมาก
นี่
น้องโฮมส์ ตอนนั้นคือหลายคนอะ
ถูกต้อง
ตอนแรกที่ว่ามันเป็นข่าวเนาะ แล้วพอพี่พอร์ชเปิดตัว คือหลายคนก็ โอ้โฮ ปลื้มน้องโฮมส์ไม่ใช่น้อย
ใช่
สมัครเป็น เอฟ ซี ตัวน้อย
ถูกต้องซึ่งแน่นอนครับว่าพอไปเจอหนุ่มมิกปุ๊บหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะมิกได้เจอน้องโฮมส์หรือยังอ่ามิกก็บอกว่ายังไม่ได้เจอครับยังไม่ได้เจอครับแต่ก็พูดคุยกันอยู่ว่าจะหาเวลาไปหาหลาน
อืม ค่ะ จ้ะ
แต่ที่ก็จะไปหาหลานเนี่ยจะไปมือเปล่าไม่ได้ไงทุกคนนักข่าวก็จี้ถามว่าไปหาหลานเนี่ยจะมีทองยงทองหยองอะไรหรือเปล่าเขาก็แบบ
ยังไง อุ๊ย อา ๆ ๆ
แน่นอนครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ขอแค่เวลาตรงกันกับหนุ่มพอร์ชว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพอร์ชได้เวลาของมิกได้ปุ๊บก็จะไปหาหลานนั่นเองซึ่งเตรียมทองไว้
อา หือ
จะเป็นเส้นจะเป็นสร้อยคอหรือจะเป็นสร้อยข้อมืออันนี้ต้องมาจับตามองอีกทีนึงแต่ความน่ารักของน้องโฮมคือแบบโอ้โหกราวใจพี่ๆแฟนคลับมาก
อา อือ ๆๆ อืม
จริงๆก่อนจะเป็นน้องโฮมไปเนี่ยมีนึกถึง
ค่ะ
เหล่าดาราหลายคนใช่ไหมที่มีลูกตัวเล็กเออ
อืม อุ๊ย หลายคนมากเลยถ้าพูดถึงนะ มีน้องพี น้องทีน้องฟี
เออ
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่น้องพี
น้องน้องฟรีไม่ใช่น้องฟรีอยู่นี่
<chuckles> แล้วก็
น้องน้องฟรีสามสิบกว่าแล้วเออ
น้องพีสามสิบ กว่า แล้วก็น้องแอบิเกลด้วย
เออ
แล้วพอแบบน้องโฮมส์ออกมาเชื่อว่าเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ตัวน้อยที่หลายคนต่างตั้งตารอติดตาม
ใช่ทีนี้แหละเขาถามว่าเอ๊ะแล้วถึงคิวของหนุ่มมิกหรือยังว่าเออจะได้มีฟงมีแฟนอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อู้ อืม
มิกก็บอกว่าไม่แน่นะครับพี่ผมอาจจะตามรอยพี่พอชก็ได้ครับนี่
อุ๊ย ตามรอยพี่พอร์ช คือมีแฟนหรือมีน้องโฮมส์อุ๊ย
มีลูกอันนี้ นักข่าวก็อืมคือเป็นการหยอกเอิญกันเล่นๆเพราะเขาบอกว่าตอนนี้เขายังโสดอยู่นะแต่ก็มีคนคุยแต่ถามว่ามีคนคุยแบบจริงจังว่าจะคบหากันหรือเปล่าก็คือตอนนี้คือยัง
อา ๆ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  อืม อาๆๆ อื
เท่ากับว่าโสดสนิททุกคน
อ ๆ ๆ ๆ อุ๊ย
ทุกคนก็ถามว่าอุ๊ยทำไมสองปีแล้วโสดสนิทล่ะทำไมถึงยังไม่มีคู่ดูดูดูหันกับเขาสักทีเขาก็บอกว่าเขาทำงานเยอะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น? อ๋อ
เออหลายคนก็จับตาไงว่าหลังจากที่เขาเลิกรากับอดีตแฟนเก่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยเอ๊ะ
อือ ๆ ๆ
สาวคนไหนน่าจะมาเป็นหวานใจคนใหม่ของมิกจะสวยแค่ไหนเออจะโปรไฟล์ดีแค่ไหน
อา อืม
มิกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเปคผมตอนนี้นะฮะอืมก็คือขอเป็นคนที่เข้าใจก็พอส่วนคนไหนที่อยากจะอ่ะให้เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
choice ของหนุ่มมิกไปฟังสเปคชัดๆดีกว่าฮะไปฟังกันเลยครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับเป็นคุยกันแล้วโอเคแล้วก็สบายใจแล้วครับอะไรเป็นเป็นอะไรที่แบบเติมพลังบวกให้กันรู้สึกว่าจริงจังมากขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยอายุของเราคงคงจะไม่แบบเอ่อ
อืม
หวือหวาแล้วนะ
หวือหวาอะไรมากคงคงจะเหมือนเป็นแบบอะไรที่แบบคุยกันแล้วมองถึงอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพลังบวกให้กันนะฮะไม่ต้องสวยมากก็ได้เออ
เฮ้ย ค่ะ ใช่ค่ะ งั้นหนูไปต่อแถวรอได้ไหมอะ ก็ไม่สวยมากเท่าไร
อ๋อ
แต่ต่อแถวรอได้หรือเปล่า?
ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องต้องถามนะ
<chuckles> โอเค
คืออาจจะต้องรอคิวอีกประมาณสักเออกี่กี่พันคน
สัก สักกิโล <chuckles> สักหลากหลายกิโลเหมือนกัน